หวัดดีครับเพื่อนๆ ค่ำคืนนี้ผมจะพาไปหาแทงจีโป่ม
อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงท่าตื่นละไปละนาคำแพง อย่าลืมเด้อกาตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่หลัง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 เอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ผลงานที่ได้ในค่ำคืนนี้ หนึ่งตัวครับพี่น้อง ทอดแดกแม่งเลย รูจีโป่ม จีโป่ม เมนูอาหารจากจีโป่มวงเล็บกับแก้มแซ่บหลายเด้อพี่น้องสิบอกให้
Wow.